ด้านรัฐบาลก็เตรียมเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติจากเหตุโกดังดอกไม้ไฟเก็บพลุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็เร่งฟื้นฟูสภาพพื้นที่ให้เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เตรียมลงพื้นที่ไปติดตามการช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้ค่ะ จากเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดในพื้นที่สุไหงโกลกก็ทำให้กระทรวงมหาดไทยนั้นเร่งรวบรวมความเสียหายเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุค่ะโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะลงพื้นที่ไปติดตามการช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้ ส่วนความเสียหายล่าสุดก็พบว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นยังมีประทัดดอกไม้ไฟแล้วก็พลุอีกจำนวนหนึ่งทางนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการขอใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าหน้าที่ช่างร่วมกับชุมชนตรวจสอบข้อมูลบ้านเรือนเสียหายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตามหลักเกณฑ์ของสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะโดยจะใช้เงินเยียวยาจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีและจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงเร่งฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่เสียหาย สำหรับความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุกรณีเสียชีวิตก็มีค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาท เงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มีบุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์อีกครอบครัวละ ห้าหมื่น บาท กรณีบาดเจ็บทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บสาหัสรายละ สามหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ